ลำโพง 2 แบรนด์ยักษ์ใหญ่ ราคาไม่ถึง 20,000 บาท พูดให้เห็นภาพนะผู้ชม มวยมุมน้ำเงินก็คือฝั่งนี้ DB Technology เป็นแบรนด์จากอิตาลี KL12 มวยมุมแดง
ตัวนี้นะคะ JBL IRX 112 BT
เป็นแบรนด์ดังจาก USA ของอเมริกานั่นเอง
ใช่ค่ะ
เอาละนะฮะ เพื่อเป็นการเสียเวลา
ไม่เสียเวลาค่ะ
ไม่เสียเวลานะ เอาวัสดุก่อนเป็นโพลีโพไพลีนทั้งคู่นะ
ค่ะ
ในส่วนของวูฟเฟอร์ 12 นิ้วเหมือนกันนะฮะ ท้ายลำโพงก็คือเป็นลำโพง 2 ทาง มีแอมในตัวเนาะ
ใช่
ตัวนี้ maximum ที่ 800 วัตต์ เป็นแอม class AB กับ class D ผสมกัน เป็น bi-amp ท่านผู้ชม class D เนี่ยเขาขับ low เสียงทุ้มตรงนี้
ค่ะ
ให้เสียงที่กระชับ ให้เสียงที่แน่นนะ มีความร้อนที่ต่ำและมีความเงียบด้วย แล้วก็ในส่วนของ class AB เขาใช้ขับในส่วนของกลางแหลม เสียงแหลม ให้เสียงที่ดีเป็นธรรมชาติ แล้วก็ตอบสนองได้อย่างแม่นยำ
ตัวนี้นะคะกำลังวัตต์นะคะจะอยู่ที่ 1,300 วัตต์นะคะพี่เทพ แล้วก็เป็นแอมป์ Class D ค่ะ
ถัดมาท่านผู้ชม
ค่ะ
การตอบสนองความถี่ KL12 นะฮะ ตอบสนองความถี่ตั้งแต่
ค่ะ
52 เฮิรตซ์จนถึง 18 กิโลเฮิรตซ์ครับ
ส่วนตัวนี้นะคะ JBL IRX 112 BT นะคะพี่เทพ
ครับ
ตอบสนองความถี่ 53 เฮิรตซ์จนถึง 20 กิโลเฮิรตซ์ค่ะ
ต่อไปมาดูความดังสูงสุดกันบ้าง ของพี่เทพเนี่ย maximum อยู่ที่ 127 dB ครับ
IRX 112 ก็อยู่ที่ 127 dB เช่นกัน
ต่อไปน้ำหนักกันหน่อยไหม
ค่ะ
ของพี่เทพ 16.5 กิโลกรัม
ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 12.4 กิโลกรัมค่ะเบามาก
เบากว่านะและอีกจุดหนึ่งที่เราจะพูดถึงก็คือ ลักษณะการจัดวางที่นำไปใช้งานนะ วางแบบแนวตรงแบบนี้ก็ได้ ใส่ขาตั้งก็ได้
ค่ะ
หรือวางเป็นแบบแนว Stage Monitor ก็ได้นะครับ แต่ว่าที่พิเศษหน่อยนะฮะ KL Series เนี่ยเขาจะปรับองศาได้ 2 ระดับนะครับ ก็คือ0องศาแล้ว 7.5 องศา หน้าตรงแล้วก็เอียงนิดนึง
ค่ะ
ต่อไปเราไปดูด้านหลังแล้วก็เทคโนโลยีที่เขาให้มานะฮะ ทั้ง 2 รุ่นนี้มีอะไรบ้าง ด้านหลังของ dBTechnologies KL12 ในส่วนของ Input เนี่ยก็จะมีแจ็คแบบ combo แบบนี้นะฮะ1ช่อง แล้วก็ XLR แบบนี้ 1 ช่องนะครับ ช่องที่1เนี่ยใช้ได้กับสัญญาณที่เป็นไมค์และเป็นไลน์นะฮะ มี volume และมีสวิตช์เลือกตรงนี้นะครับ ในส่วนช่องที่2นี่เป็น Line Input นะฮะ ก็จะเป็นแบบ XLR แบบนี้แล้วก็ TS Phone นะฮะ ก็ volume แยกอิสระตรงนี้ อีก Channel หนึ่งนะฮะ เป็น Channel ที่ควบคุมความดังในส่วนของ Bluetooth นะฮะ ตัวนี้ก็มี Bluetooth มาให้ด้วยในส่วนของการ Streaming เพลงนะ เปิดเพลงนั่นเองนะครับ ในส่วน Output ก็จะเป็นแบบช่อง XLR แบบนี้นะครับ สามารถที่เลือกได้ว่าเป็นลิงก์หรือเป็น Mix นะฮะ ในส่วนของการลิงก์เนี่ยก็จะใช้ Channel ที่1นะสัญญาณจาก Channel ที่ 1 ออกไป ถ้าเกิดว่าใช้ตำแหน่งของ Mix คือรวม Channel ที่ 1 Channel ที่ 2 ออกไปนะครับ เอาออกไปบันทึกออกไปลิงก์กับลำโพงใบอื่นก็ได้ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น Volume ควบคุมความดังรวมทั้งหมด ในส่วนของ KL Series เนี่ยเขาก็จะมีเขาเรียกว่า DSP Mode ให้เลือกใช้งาน มีด้วยกัน 4 โหมดนะท่านผู้ชม ก็คือ Playback เหมาะกับการเปิดเพลงก็ใช้โหมดนี้เลยนะครับ โหมด Flat ก็ให้ EQ ที่ราบเรียบนะครับ ในส่วนของ Bass Boost ก็ยกความถี่ต่ำขึ้นนั่นเอง เวลาเปิดเพลงก็มีความสนุกสนาน มีความตึ๊บมากขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของ Wedge ใช้งานเวลาเราวางเป็น stage monitor นะครับ และอีกหนึ่งเทคโนโลยีเขาก็จะมี FIR filter จะช่วยให้เสียงที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็มีความสม่ำเสมอนะ ทั้งเสียงทุ้ม เสียงกลางแหลมเนี่ยทำให้เราฟังเพลงเนี่ยไพเราะนะฮะ ฟังได้หลาย ๆ แนวด้วยกัน อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของ dBTechnologies KL12 ครับ
สำหรับ JBL IRX 112BT นะคะ ในส่วนของ Input นะคะ ก็จะมี 2 Input แจ็คแบบ Combo นะคะ แล้วก็มี 1 Output แล้วก็มี Volume แยกอิสระแต่ละ Channel นะคะ แบบนี้ค่ะ ส่วน knob ที่ใหญ่ที่สุดตรงนี้ก็จะเป็น Master Volume นะคะ ตรงนี้ก็จะมีปุ่ม Bluetooth ไว้ pair นะเพื่อ Streaming เพลง Bluetooth เขาก็จะให้มาเวอร์ชัน5.0 นะคะ ต่อมามาดู DSP Mode กันบ้าง ตรงนี้นะคะ คลิกไปหนึ่งครั้งก็จะเป็นการเลือกโหมด Music โหมดนี้ก็จะเหมาะกับการเปิดเพลงนะคะ ถัดมาก็จะเป็นโหมด Vocal นะคะ โหมดนี้ก็จะเหมาะกับการร้องเพลงนะคะ ก็จะทำให้เสียงร้องโดดเด่นขึ้น ต่อไปก็จะเป็น Speech ใช้ลำโพงในการพูดนะคะ ก็เลือกไปที่ Speech ได้เลย และสุดท้ายแฟตนะคะ เป็นการทำ EQ แบบราบเรียบนะคะ ต่อไปนะคะมาดูฟังก์ชันพิเศษของ JBL IRX 112BT กันบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม Bass Boost นะคะ เวลาที่เราต้องการให้เบสแบบชัดขึ้นดังขึ้น ก็สามารถเลือกกดปุ่มนี้ได้เลยนะคะ ต่อมา AFS หรือ Auto Feedback Suppression ก็คือในกรณีที่เราใช้ลำโพงแล้วก็ใช้ไมค์ไปด้วย ถ้าเราอยู่หน้าตู้นะคะ ก็จะลดเสียงหอนได้นะคะ ถัดมานะคะ Music Ducking เวลาที่เราเปิดเพลงแล้วก็ถือไมค์ร้องเพลงหรือว่าพูดไปด้วย มันก็จะลดเสียงดนตรีลงนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มบลูทูธที่สามารถกดเพื่อ TWS ลำโพงได้ ก็คือใช้ลำโพง 2 ตู้พร้อมๆกันแบบไร้สายค่ะ
วินาทีสำคัญมาถึงแล้วท่านผู้ชม การทดสอบคุณภาพเสียง
ใช่แล้ว
ท่านผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ
ว่าชอบตัวไหนมากกว่านะ
ถูกต้องครับผมไปเลยครับ
ไปเลยค่ะ
Just turned 18, scared on a plane, shipped off to somewhere he's never been. Siren screaming, trying to make it on time. A single mother, working a double shift, counting pennies, struggling to feed her kids. Just another day, trying to survive. Here's to the soldiers standing on the front lines, our first responders running out, saving lives. To all the mothers out there staying up all night, raising our kids right. Here's to the teachers staying late after school, all the farmers out there growing food. Thank you all for bleeding red, white, and blue, 'cause that's what heroes do.
18, scared on a plane, shipped off to somewhere he's never been. Siren screaming, trying to make it on time. A single mother working a double shift, counting pennies, struggling to feed her kids. Just another day, trying to survive. Here's to the soldiers standing on the front lines, our first responders running out, saving lives. To all the mothers out there staying up all night, raising our kids right. Here's to the teachers staying late after school, all the farmers out there growing food. Thank you all for bleeding red, white, and blue, 'cause that's what heroes do.
เป็นยังไงกันบ้างคุณภาพเสียงทั้งสองรุ่นนะครับผมความคิดเห็นของพี่เทพในส่วนของ dBTechnologies KL12 น้ำเสียงก็สไตล์อิตาลีท่านผู้ชมมีความนวลนะครับของเสียงแต่เสียงทุ้มเสียงกลางเสียงแหลมเนี่ยออกมาแบบ linear ออกมาแบบเนียนมากมันทำให้แบบฟังเพลงแล้วไพเราะก็ตอบโจทย์นะไม่ว่าจะเป็นงานพูดงานเปิดตัวสินค้าสนามกีฬานะครับหรือไปเล่นดนตรีนะฮะได้ทุกกิจกรรมเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้
สำหรับตัวนี้นะคะ JBL IRX 112BT ให้สไตล์เสียงที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะในแบบ
ครับ
JBL เลยค่ะ ครอบคลุมทุกงานเลยเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นงานพูด
ผม
live sound folk song กิจกรรมกลางแจ้งนะคะ
ครับ อือฮึ
หรือว่าจะเป็นกิจกรรมพูดในพื้นที่
อืม
indoor นะคะ ก็ครบจบเอาอยู่มากๆเลยค่ะ และที่สำคัญน้ำหนักเขาเบามากๆ พกพาไปไหนก็คล่องตัวนะคะตัวนี้
อันนี้ก็คือเป็นจุดเด่นของเขานะฮะมาถึงจุดสำคัญแล้วฮะ
ค่ะ
จุดไคลแม็กซ์ในเรื่องของราคา ในส่วนของ dBTechnologies KL12 เนี่ยราคา 17,700 รวมภาษีรวมจัดส่ง
สำหรับตัวนี้นะคะ JBL IRX 112BT นะคะราคาจะอยู่ที่
ครับ
19,900 นะคะ รวมจัดส่งแล้วก็รวมแวตแล้วเช่นกันค่ะ
ตามคอนเซ็ปต์นะไม่ถึง 20,000 กำเงินมาถึง
ใช่แล้ว
20,000 เนี่ยมาเลือกได้เลยนะฮะท่านผู้ชมเอาล่ะท่านผู้ชมคอมเมนต์พูดคุยกันสักหน่อย
ใช่ว่าชอบตัวไหนนะคะตัวไหนเสียงดีกว่า
นะฮะ ใช่ว่าชอบตัวไหน character เสียงนะที่โดนใจคือตัวไหนนะฮะ
สำหรับท่านใดนะคะที่อยากมาทดลองทดสอบลำโพงของเราไม่ว่าจะเป็นทั้ง2รุ่นนี้นะคะ
ครับ
หรือว่าอื่นๆอีกมากมาย สามารถมาทดลองได้ที่โชว์รูมใหม่ที่ SoundDD Shop ของเราค่ะ
มีทั้งช็อปชั้นที่1และชั้นที่2นะเปิดใหม่ใหญ่อลังการแสงสีเสียงจัดเต็มแน่นอนนะฮะมาได้ที่จอดรถก็สะดวกสบายนะครับหรือท่านผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมชมข้อมูลเพิ่มเติมที่ www.sounddd.shop ครับสำหรับวันนี้นะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะฮะผมกับน้องสายฟ้าพร้อมทีมงานก็ขอลำลาเพียงเท่านี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ